สวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ตัวระบบ OPD นะครับ ก็รู้อยู่นะครับว่าระบบ OPD ไว้ทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวมาเข้าสู่ระบบกันเลยดีกว่านะครับ โดยที่ตัวระบบเนี่ยก็จะทำงานผ่านแอดมินเป็นหลักนะครับ นี่ก็จะเป็น username password ของแอดมินนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี เมนูการใช้งานฟังก์ชันตามนี้นะครับ 1 ก็เป็นแผนกนะครับก็สามารถเพิ่มแผนกได้ครับก็กดเพิ่มข้อมูลครับ เช่น HR นะครับฝ่ายบุคคล ต่อมานะครับเพิ่มอีก ME ครับ ฝ่าย ช่างซ่อม บำรุง โอเคนะก็ประมาณนี้ต่อมาผู้ใช้งานเนี่ยก็ เพิ่มผู้ใช้งานไปนะครับ อย่างที่บอกเป็นระบบ OPD นะก็ไม่สามารถให้สมัครสมาชิกเองได้นะครับแอดมินต้องเป็นคนเพิ่มข้อมูลไปนะครับ ก็เลือกแผนกครับเช่นเป็นช่างซ่อมบำรุงแล้วกันนะครับรหัส001ชื่อ นายซ่อม นามสกุลบำรุง เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่ไปนะครับ อีเมลก็ ใส่ไปครับ รหัสผ่าน001 001 เป็นพนักงานนะไม่ใช่ผู้ดูแลนะครับบทบาทก็กดบันทึกไปนะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ นายซ่อมบำรุงนะครับ เบอร์นี้อีเมลนี้แผนกนี้เป็นพนักงานก็แก้ไขได้นะครับแอดมินทำได้ทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะลองออกจากระบบนะครับ แล้วก็ลองเข้าระบบนะครับก็เข้าระบบสู่ทางอีเมลนะครับ เรียบร้อยพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีการเบิก OPD แล้วก็สามารถเช็คเงินวงเงิน OPD ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ครับก็ใส่รูปได้ นะครับเปลี่ยนอีเมล นะครับ ได้ประมาณนี้อันนี้ก็รหัสพนักงานนะ รูปภาพนะครับเดี๋ยวลองอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับ โอเคครับก็รูปภาพนะครับเสร็จแล้วกดบันทึก นะครับก็จะได้รูปภาพขึ้นมานะครับ นี่เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนแล้วกันนะครับไปที่แอดมินก่อนนะไปที่แอดมินก่อน โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีประเภท OPD ครับ ก็ให้กดเพิ่มข้อมูลครับ มีประเภทอะไรบ้างครับ ก็เช่น OPD 2 ถูกไหม ปกติแล้วที่ทำงานเนี่ยจะใช้ OPD 2 นะครับ วงเงินเนี่ย ตัว 10,000 แล้วกัน นะครับ OPD 2 เนี่ยสามารถได้เบิกได้ 10,000 ตามนี้นะครับ หรือว่าบริษัทคุณหรือว่าที่ทำงานคุณเนี่ยอยากจะมี OPD หลาย ๆ ประเภท ก็เพิ่มไปเรื่อย ๆ นะ ก็แล้วแต่ว่าจะมี OPD ประเภทอะไรบ้าง นะครับ ต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นการเบิกนะ อันนี้เป็นแอดมินนะ แอดมินก็เห็นข้อมูลหมดเลยนะครับ แอดมินก็คือฝ่ายบุคคลเองนั่นแหละนะครับ ก็จะมีการอนุมัติ OPD นะครับ นี่อนุมัติ OPD ว่า OPD เนี่ย ที่คนพนักงานเนี่ยขอเคลมเนี่ยมัน ขอเบิกเนี่ยได้ใช้ได้หรือเปล่านะครับทีนี้ก็เราไปที่พนักงานเลยนะครับ ไปที่นายซ่อมบำรุง โอเคมาที่นายซ่อมบำรุงแล้วนะครับ โอเคครับคราวนี้นายซ่อมบำรุงนะครับ ก็ เกิดเจ็บป่วยนะครับ ก็ขอเบิก OPD 2 นะครับ ก็กดเพิ่มข้อมูลครับ เลือก OPD ครับ OPD 2 นะครับจำนวนเงินที่ขอเบิกครับ อาจจะเป็น 1,500 บาท นะครับ รายละเอียดก็คือ รายละเอียดเนี่ยมันก็อยู่ที่แล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทนะตั้งการเบิก OPD 2 ไว้ยังไงครับ เช่น ไปตัดแว่น เจ็บป่วย ลูกป่วย อะไรประมาณนี้นะครับ สมมติว่าผมใส่ไปว่าลูกป่วยแล้วกัน ลูกป่วยนะครับ ไปหาหมอนะครับ ก็อัปโหลดหลักฐานนะครับว่า ไปโรงพยาบาลจริงนะครับ ก็จะเป็นพวกใบรับรองแพทย์นะครับ หรือว่าเป็นใบ อะไรครับ ใบสลิปนะครับ ก็ถ่ายคู่กันมาสมมติว่าอัปโหลดนะครับ สมมติว่าผมเอารูปนี้แล้วกันนะครับ รูปนี้เป็นรูป นะครับ เป็นรูปใบรับรองแพทย์นะครับ เป็นรูปใบเสร็จ นะครับ ของโรงพยาบาลครับ กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย สถานะก็คือรออนุมัตินะครับว่า ให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยเป็นคนตรวจสอบก่อนว่า มันถูกต้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะออกจากระบบนะครับ ไปที่แอดมินนะครับ ก็คือฝ่ายบุคคล ฝ่ายบุคคลเนี่ยก็เข้ามานะครับ เข้า มาดูอนุมัตินะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วว่านายซ่อมบำรุงเนี่ยขอเคลม OPD 2 จำนวนเงิน 1,500 บาทนะครับ ก็กดแสดงขึ้นมาครับ อ๋อรูปภาพถูกต้อง โอเค ถูกต้อง โทรไปที่ โรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้องนะ มีการไปจริงๆนะครับ เราก็ คลิกคำว่าอนุมัติเลยครับ กดบันทึก พออนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ ไปที่ออกจากระบบนะครับ หรือว่ามาที่ประวัติการเบิกก็ได้ครับ พอไปที่ประวัติการเบิกเนี่ยก็จะเห็นว่า มีการเบิกกันมาครับ ใครเบิก OPD อะไรบ้างนะครับ ขอเคลมขอเบิก สามารถค้นหาได้นะครับ นี่กดค้นหาได้ จะค้นหาเงื่อนไขแบบไหนครับ แล้วแต่เราจะเลือกครับตรงนี้ ก็สามารถเช็ควงเงินได้นะครับ ว่าในซ่อมบำรุงเนี่ย ฝ่ายบำรุงรักษาเนี่ยวงเงินคือ 10,000 บาท ใช้ไปแล้ว 1,500 เหลือ 8,500 โอเคไหมครับ คราวนี้เราก็ออกจากระบบครับ ไปที่นายซ่อมบำรุง ใส่ผิด คู่นะครับ อ๋อ ใส่รหัสผิด เดี๋ยวนะ โอเค พอมาตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่า OPD เนี่ยที่เบิกไปขอเบิกไปเนี่ยถูกอนุมัติแล้วนะครับ ก็คือจากแอดมินนั่นแหละนะครับ ฝ่ายบุคคลแอดมินไป คราวนี้ก็มาเช็ควงเงินครับว่า OPD 2 เนี่ย จาก 10,000 เนี่ยใช้ 8,500 ก็เหลือ 8,500 เห็นแล้วนะครับ สมมติว่าเราขอเบิกอีกนะครับ OPD 2 เหมือนเดิมนะครับ แต่ขอเบิก 9,000 สมมุติว่าขอเบิก 9,000 สาเหตุก็คือ เจ็บป่วย ปวดท้อง ตอนดึก อะไรก็ว่าไปก็อัปโหลดหลักฐานเหมือนเดิมครับ นี่ผมเอารูปนี้เป็นหลักฐาน เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดบันทึก ก็วงเงินเนี่ยมันเหลือ 1,500 มันเหลือ 8,500 ถูกไหมครับ แต่เราใส่ไป 9,000 นะครับ เรากดบันทึก เนี่ยบันทึกสำเร็จแล้วนะครับ พอเราบันทึกสำเร็จแล้วเนี่ยแอดมินก็ไปครับ ไปดู พอแอดมินไปดูเนี่ยครับรออนุมัติพอแสดงปุ๊บ เห็นไหมครับที่แอดมินก็จะขึ้นเลยครับวงเงินไม่เพียงพอ แต่ยังสามารถอนุมัติเบิกได้ตามดุลพินิจประมาณนี้ครับ ก็คือเอาไว้ให้เพื่อว่า บางครั้งเนี่ยมันมีใบเบิกมานะครับแต่มันมี2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ เราเงินมัน 9,000 นะครับบางทีเนี่ยมันเหลือ 8,500 ถูกไหมครับก็อาจจะตัดแค่ใบใดใบหนึ่งออกนะครับเพื่อให้จำนวนเนี่ยมันพอ นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับก็คือให้ฝ่ายบุคคลแจ้งเตือนมาให้ได้รู้ว่าเฮ้ยวงเงินเนี่ยมันเหลือ 8,500 นะแต่เบิก 9,000 ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยก็ต้อง ตัดใบสักใบหนึ่งออกนะครับเพื่อให้วงเงินมันพอ 8,500 อะไรประมาณนี้นะเพื่อมีการเบิกหลายใบ ในครั้งเดียวกันประมาณนี้ครับเราก็จะเขียนว่าไม่อนุมัติ นะครับ ไม่อนุมัติไป แล้วก็อาจจะโทรบอกเขาว่าไม่อนุมัติเพราะว่าอะไร อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ออกจากระบบไปนะครับ ก็ไปดูที่นายซ่อมบำรุงนะครับ ในซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเองไม่ถูกอนุมัตินะครับ ประมาณนี้ก็รู้แล้วครับ ไม่อนุมัติเพราะอะไร เพราะว่าวงเงินมันไม่พอนะครับ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบ นะครับ OPD นะครับ การเบิกจ่ายค่าเจ็บป่วยนะครับ ในบริษัทในที่ทำงานนะครับ ถ้าใครสนใจระบบอะไรที่อยากจะเขียนนะก็สามารถพูดคุยกันมาได้นะครับ